สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็เป็นงานตรวจ ซ่อม grid tie อินเวอร์เตอร์ SUOER รุ่น หนึ่งพัน วัตต์ นะครับ ตัวนี้เป็นล็อตแรกๆนะฮะ จะเป็น หนึ่งพัน วัตต์ ถ้าล็อตหลังๆมาเป็น หนึ่งพัน วี เอ นะครับ ตัวนี้มาจาก ใกล้ๆนี่เองนะครับ ก็คือ มาจาก ตำบล มาบตาพุด อำเภอเมือง จังหวัดระยองนะครับตัวนี้ ลูกค้าเอามาซ่อมเองนะเดินทางมาด้วยตัวเอง แต่ว่า เจ้าของเครื่องเขาไม่ได้มาเขาฝากมาอีกทีหนึ่งนะ ก็ตัวนี้อาการเสีย ก็คือเจ้าของเครื่องเขาไม่ได้เอามาเองนะครับ คนที่คนที่เอามาเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่ามันเสียอะไรนะฮะก็ก็บอกว่า มันมีปัญหาให้ลองตรวจเช็คดูนะครับ พอ ผมมาตรวจเช็คเนี่ยปรากฏว่า ตัวเครื่องมันสามารถทำงานได้ปกติเนาะ อ่า อันนี้ผมต่อไฟเข้าไว้แล้วนะครับ ก็เปิดเครื่องทำงานปกตินะฮะ แต่ว่า ที่ผิดปกติอยู่อย่างคือพอเปิดปุ๊บ พัดลมมันทำงานเลย เนี่ยครับ แต่ว่าตัวเครื่องก็ผลิตไฟได้ปกติ กำลังวัตต์ที่ออกก็ปกตินะฮะอยู่ประมาณร้อย ร้อยวัตต์นะครับ ผม limit กระแส ทาง ดี ซี ไว้ที่ สาม แอมป์นะฮะ ตัวหน้าจอก็แสดงผลได้ปกตินะครับ อ่า ก็คือการผลิตไฟเนี่ยปกติ แต่ มันผิดปกติตรงที่ พัดลม พอเปิดพอเปิดสวิตช์ปุ๊บเนี่ย ตัวพัดลมมันจะทำงานเลย เนี่ยนะครับ แต่พัดลมก็หมุนทั้งสองตัวนะ อ่า ก็ เดี๋ยวลองแกะตรวจเช็คดู เพราะว่าตอนมาเนี่ย ฝุ่น คือฝุ่นมันเยอะมากนะครับ ฝุ่นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ภายนอกเนี่ยผมเอาลมเป่าไปบ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเปิดมาให้ดูภายในก็ ดูไว้เป็นข้อมูลนะครับ ว่าการใช้งานพวกนี้เราต้อง หมั่นทำความสะอาดนะฮะ ก็ผมไม่รู้ว่าเครื่องนี้ข้างในเนี่ยขนาดไหนนะ เดี๋ยวลองแกะมาดูกัน ครับก็มาดูภายในนะฮะ ฝุ่น ค่อนข้างหนาเลยทีเดียวนะครับ ลองดูนะฮะ ทั้งหยักไย่ทั้งฝุ่นทั้ง มีพวก ตัวแมลงยุงอะไรพวกนี้นะฮะ เข้าไปด้านในเพียบเลยนะครับ พัดลมมันดูดเข้าไปเนาะ ครับก็การใช้งานเนาะ มันทำความสะอาด มันถอดออกมาเป่าฝุ่นหน่อยนึงนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยสัก สองสาม เดือนครั้งหนึ่งก็ยังดีนะครับ ในลักษณะเนี่ยเหมือน ถ้าถ้า ให้ประเมินแล้วน่าจะ หลายเดือนเลยนะไม่ได้เป่าเลยนะครับ ก็คือฝุ่นเนี่ยมันทำให้ เกิดความเสียหายได้นะครับ ถ้าเราไม่ไม่มันถอดออกมาเป่าบ้างนะฮะพอหน้าฝนเนี่ยมันฝุ่นตรงนี้มันจะอมความชื้น พอมันอมความชื้นปั๊บ เมื่อไปเกาะตามขาอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยอย่างทางฝั่ง ทางฝั่งเนี่ยนะครับฝั่งแรงดัน ดี ซี High Volt เนี่ย มันค่อนข้างที่จะไวต่อการช็อตนะครับเพราะแรงดันมันสูง ถ้าฝุ่นที่มันมันอมความชื้นอยู่บริเวณขาเนี่ยนะฮะก็ทำให้เกิดการลัดวงจรได้เกิดความเสียหายได้เนาะ นะครับ ก็การใช้งานนะ มันทำความสะอาดหน่อยนึงนะครับอุปกรณ์พวกนี้ที่มันมีพัดลมนะฮะเพราะพัดลมเนี่ยมันจะเป็นตัวดูดฝุ่นดูด พวกยุงพวกตัวแมลงพวกอะไรพวกนี้เข้าไปข้างในเนาะนะครับ ก็เดี๋ยวผมเอาไปเป่าฝุ่น แล้วก็เดี๋ยวมาลองมาลองเครื่องดูอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่า เครื่องมันมันเหมือนผิดปกตินะฮะพัดลม ตัวพัดลมมันมันทำงานอพอเปิดสวิตช์แล้วพัดลมมันทำงานเลยนะครับ ก็อาจจะเกิดจากฝุ่นพวกนี้ก็ได้ เดี๋ยวขอไปทำความสะอาดก่อนนะครับ ครับก็เอาไป เป่าฝุ่นทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ได้ ระดับหนึ่งเท่านั้นนะฮะบางส่วนก็เป่าไม่ออกอย่างฝุ่นที่เกาะแน่นๆตามพัดลมแล้วเนี่ยมันเป่าไม่ออกนะครับ ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวลองกันอีกทีหนึ่งว่าตัว พัดลมยัง ทำงานอยู่หรือเปล่านะครับก็คือพัดลมเนี่ยมันทำงาน คือตัวตัวกิจไทยยังไม่ร้อนแต่พัดลมมันมันทำงานก่อน อ่าตอนนี้ไม่ไม่ทำงานแล้วนะฮะ ตอนนี้กิจไทยรันแล้วนะครับ อ่านี่นะฮะประมาณ อ่าผม limit กระแสไว้ที่สามแอมป์นะครับก็ run อยู่ที่ประมาณร้อยวัตต์นะฮะ นะครับ พัดลมก็ตอนนี้ยังไม่ทำงานนะฮะแสดงว่า ตอนแรกเนี่ยที่ทดสอบพอเปิดสวิตช์ปุ๊บพัดลมมันหมุนเลยเนี่ยอาจจะเกิดมาจากฝุ่นพวกนี้นะฮะเลยทำให้ระบบเซ็นเซอร์ทำงานผิดพลาดนะครับพอเอาไปเป่าฝุ่นแล้วก็ น่าจะเป็นปกติแล้วนะฮะน่าจะนะ ซึ่ง อตอนเนี้ยนะครับเซ็นเซอร์ มันไม่ร้อนนะครับพัดลมก็ยังไม่ทำงาน ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเพิ่มกระแสของตัว grid tie ขึ้นไป นะครับ ตัว grid tie อินเวอร์เตอร์ SUOER เนี่ยพัดลมมันจะมีเงื่อนไขสองเงื่อนไขนะฮะก็คือ อุณหภูมิ ตรง sink ระบายความร้อนตรงเนี้ยนะฮะ สูงถึงจุดที่เขากำหนดไว้พัดลมก็จะทำงานนะครับ เงื่อนไขที่สองก็คือ เมื่อตัว grid tie ผลิตไฟได้อยู่ที่ราวๆสี่ร้อยถึงห้าร้อยวัตต์เนี่ยพัดลมก็จะทำงานอัตโนมัตินะครับ ถึงแม้ sink นี้จะอุณหภูมิยังร้อนไม่ถึงก็ตาม แต่ว่า ถ้าตัว grid tie ผลิตไฟ ได้ถึงสี่ร้อยถึงห้าร้อยวัตต์พัดลมก็จะหมุนนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวผมจะเพิ่มกระแสขึ้นไปนะครับแล้วลองดูว่าประมาณสัก สี่ห้าร้อย วัตต์พัดลมจะทำงานหรือเปล่า อ่าเพิ่มกระแสไปสิบแปดแอมป์เลยนะฮะ แล้วดูดูการทำงานตัว grid tie ด้วยว่าจะผลิตวัตต์ได้ปกติหรือเปล่านะครับ นี่นะฮะสามร้อย สี่ร้อย อ่ะนี่นะครับห้าร้อยวัตต์เห็นไหมฮะ พัดลมก็ จะทำงานอยู่ที่ประมาณห้าร้อยวัตต์นะครับ ก็ตอนนี้ปกติแล้วนะครับกำลังวัตต์ที่ตัว grid tie ผลิตได้ก็ปกตินะครับ อยู่ที่ราวๆหกร้อยวัตต์นะฮะ เพราะกระแส ถูกกำหนดไว้ที่สิบแปดแอมป์นะครับกำลังวัตต์ที่ได้ก็อยู่ราวๆหกร้อยวัตต์ อ่า นี่นะครับ อ่าครับก็ โอเคนะฮะสำหรับ grid tie อินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ อ่า เจ้าของเครื่อง เอามาให้ตรวจเช็คนะฮะ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าตอนใช้งานมันมีการผิดพลาดนะฮะ เนื่องจากฝุ่นมันเยอะนะครับฝุ่นตัวฝุ่นเนี่ยก็อาจจะทำให้ ตัว grid tie ทำงานผิดพลาดได้นะครับก็เลยเจ้าของก็เลยคิดว่ามีปัญหานะครับก็เลยเอามา ให้ตรวจเช็คเอามาให้ซ่อมนะฮะ ก็จากการตรวจเช็คแล้วตัว grid tie ไม่มีปัญหาเนาะ นะครับตอนนี้สามารถทำงานได้ปกติแล้ว ก็อาจจะอาจจะเกิดจากฝุ่นก็ได้นะฮะที่เป็นตัว ก่อปัญหานะครับ อ่าก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆไม่ไม่ยาวมากเพราะว่า อ่าไม่ได้ถอด บอร์ดออกมาซ่อมเนาะ นะครับ ก็คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ